เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้หัวครับ เรียบร้อยเป็นไง สวยปะ สวัสดีครับ ผมเอ็มนะฮะ วันนี้ผมก็จะ มาทำภารกิจกัน เรียกได้ว่า เตรียมใจมาแล้วครับ ผมเตรียมใจมาแล้วฮะ ผมจะมา เล่น โหมด 4 ต่อ 4 ทะเลทรายนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้ถึง damage ให้ถึง 3,000 ลองดูกันว่าผมจะยิงได้ไหม ทำยังไงก็ damage ให้ถึง 3,000 นะ ดู มา ผมว่าทีมผมตอนนี้ <laughs> มีแต่คนเทพๆทั้งนั้นเลย ปล่อย bot ไปเนี่ย ดูฮะ มาดูกันว่า bot ปะ ไม่น่า bot ไม่ bot นะ เราจะมาลุยกันเลยว่าผมจะทำ damage เยอะที่สุดปะ มาดูกันว่าผมจะได้3ถึง 3,000 ไหม ถ้าถึง 3,000 นี่โคตรเฟี้ยว ตานี้มันต้องถึง 3,000 แล้วแหละ มาเลยครับ มาเริ่มกัน ตั้งแต่ทีแรกเลย ตอนนี้ผม เฮ้ยได้ยินเสียงปืนครับ ได้เสียงปืนอยู่ อ้าว มาละ เสียงปืน เสียงปืน ผมจะวิ่งไปหลอยหลังมัน อ้าว ใคร first blood ไปอีก อ้าว สรุปจะได้ยิงไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย ใครล้ม อ้าว ใครอยู่หลัง อ้าว เอ้า ยิงเขาตายไหม เอ้า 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 เขายิงล้มเฉย เอ้า ผมว่าผมไม่ถึง 3,000 แน่เลยวะ ยิงยังไงให้ถึง 3,000 วะ โอ้ นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ยิงหัว เข้าหัวอยู่ เข้าหัวนะเมื่อกี้ เข้าหัวนะเว้ย เข้าหัวนะ ยังไง นั่นไง เฮ้ย เข้าหัวแต่เน็ตหลุดว่ะ อ้าว ตายแล้ว ทุกคนเน็ตผมหลุดว่ะ อ้าว เฮ้ย วาร์ปได้ เอ้า เฮ้ย เน็ตจะปิงเหรอ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เน็ตหลุดนะทุกคน ไม่รู้ว่าหลุดอีกไหมตอนเนี้ย ก็น่าจะหลุดแล้วแหละ อ้าว หลุดเหรอ เอ้า เอ้า หายไปไหน เอ้า ยิงคนไม่โดนว่ะ เอ้า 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 สรุปว่า ขออภัยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเน็ตหลุดนะ ผมจะแบบ ใช้ปืน SMG ดีกว่า ต้องจัดแล้วแหละ ผมว่า มันไม่ท้าทายไปว่ะ ลองเล่นสัก2ตาก่อน เมื่อกี้เน็ตหลุดนะ แบบภาพกระตุกเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม ตานี้ไม่หลุดแน่นอน แบบเตรียมตัวมาแล้ว มันต้องจัดแล้วแหละ ต้องจัดแล้วแหละ ไหนดูซิ ทางนี้ก็น่าจะมี โอ้ มี2ตัว มี2ตัว 2ตัวนะผม บุกฆ่าศึกไม่ได้ เฮ้ย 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 หัวพอดีครับ หัวพอดี เออ แหมยิงไม่เฟียวเลย เรามาดูนะฮะจันเจ้ากันนะ เรามาดูองศานะองศา54530โอ้อ่านชื่อยากชิบหายเลยผมจะมาพากองศาเลยครับเนื่องจากผมตายนะยิงไม่ถึง damage นะ เดี๋ยวนะ เอาข้างล่างยิงซ้ำไปอีกครับเรียบร้อยไปฮะ ยังไม่พอใจฮะ damage ไปแล้วฮะองศานี่บอกเลยว่าชุดนี้มาเฟี้ยวเจ็ด เซียวเรืองแสงแน่นอนนะ เอาเลยฮะโดนหัวไปแล้วฮะ55ไปแล้วยิงไปอีกครับยิงไปอีกครับโอ้โหเพื่อน J116040 ล้มครับผมไม่รู้จะผมจะพลาดไงเอ้า ลุกขึ้นแล้วครับเอ้าเมื่อกี้ล้มไม่ใช่เหรอเอ้า เรียบร้อยฮะยิงเหลือ1ตัวฮะศัตรูอีกฝั่งนั้นเหลือแค่1ตัวเท่านั้นน่าจะคนแน่นอนครับ รับรองว่ายิงโดนแน่นอนยิงลมคมกิหมอบไปแล้วฮะเพื่อนหมอบไปแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยยิงฮะองศาเราจะมาดูฮะเกมนี้องศาคุมแน่นอนมาแล้วฮะหลังฮะหลังฮะเดินอยู่เฉยครับหมอบครับอีกคนนึงหมอบครับอ้าวหลบไปก่อน หลบไปก่อนเผื่อมีคนมาตามอ้าวล้มไปแล้วฮะยิงหัวเป็นไงฮะเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดนะฮะทีมเวิร์คครับผม คือว่าตัวเองตายแล้วมาพากคนอื่นก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นอีกครั้งครับกับตานี้เลย ตาที่2เลยครับ ผมว่าทีมเวิร์กแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูสกอร์ท้ายเกมทีหลังนะครับมา บวกไปเลยสิเพื่อนอย่ากลัวอะไร องศานี่ผมจะตามไอดอลผมเนี่ยแน่นอนว่าผม เนี่ยตามไอดอลดีกว่าเราต้องรอดด้วยกันกับองศาแน่นอน ใช่ใช่เปิดไมค์ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาได้ยินครับ ไปเลยฮะผู้นำครับเอาผู้นำครับ <laughs> ผู้นำสิครับเอา ผู้นำผมนิ่งเลยครับทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว เอาตกลงคุณจะเคลียร์ปัญหาชีวิตจบยังครับ โอเคโอเค เราเข้าใจฮะเราเข้าใจเราเข้าใจโอเคโอเคเอาก็ไปสิ รออะไรครับ มา ทำภารกิจให้ถึง3 damage นะเราจะแบบ ยิงให้ได้นะเราต้องแบบเป็นทีมองศา54530 ชื่ออ่านยากชิบหายเลย โอเคครับ ผมไปแล้วฮะอันนี้น่าจะแบบเรียบร้อยฮะยิงผมแล้วไม่เขายิงเราก็ใส่หัวไปเลยฮะเรียบร้อยฮะล้มไปหนึ่งครับ ใส่หัวแล้วเอ้าองศาล้มครับผมต้องช่วยองศาด่วนครับช่วยองศาแบบนิ่มๆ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 ครับหลังต้นไม้ครับช่วยองศาทันครับตอนนี้เราพันยาก่อน เราเริ่มจะแบบ ลุกล้ำมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับมา ค่อยๆทำดีกว่า มาแล้วมาแล้วเราหลบก่อนเราต้องอ้อมตอนนี้วงบีบไปทางนู้นนะ เรายังไม่เห็นตัวฮะไปแล้วครับเพื่อนเราโอ้ล้มไปแล้วฮะ น่าจะไม่รอดนะคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่าฮะผมเหลือองศากับผมแล้วฮะ รับรองว่า องศานี้ต้องรอดผมแน่นอน รอดกับผมเพราะว่าระดับ professional แล้ว เรียบร้อยอยู่ไหนแล้วครับทุกคน ออกมาเลยฮะผมก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับเขาตั้ง ice wall แล้วผมไม่รู้อยู่กลางหรือเปล่าผมวิ่งไปแล้วครับเฮ้ยนั่นไงผมเจอแล้ว แต่ผมหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนเผื่อเขามา สวยครับผมยิงเขาล้มแล้ว เรียบร้อยฮะ damage สูงแล้วพันยาก่อนนะอ้าวเฮ้ยชนะเฉยครับ ผมกับองศานี่คู่หูกันจริงๆเลยฮะเป็นไงโหดปะ อ้าวต้องย่อเข่าครับเพื่อสร้างสังคมครับเคยเห็นไหมย่อทั้งเกมครับผม ย่อทั้งเกมครับ เอาละเราครั้งนี้เราเดี๋ยวค่อยไปดูสกอร์ตอนจบดีกว่าฮะขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหแกใจดีมากฮะ ผมนี่ผมไม่ซื้อมาใช้เลยครับเกาะนี่ผมซ่อมเกาะดีกว่าครับ ใช้ปืนเดียวทั้งเกม พันยาครับ มาครับเอ้ามีคนให้ไอวอลด้วย นายนี่มันดีจริงๆเลยนายมันองศานายดีจริงๆขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก ขอบใจมากขอบใจมาก เราจะเชื่อใจนายนะนี่เราเป็นพันธมิตรกับนายดีกว่า ว่าองศาเนี่ยเป็นพันธมิตรกับผมแล้วนะฮะ โอเคเขาโดดหันหลังได้ฮะเป็นไงฮะเฟี้ยวปะ สเต็ปเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับผมขอติดตามเขาไปดีกว่าเอาละ ภารกิจเราจะถึงไหมเนี่ย 3,000 เรายิงไปกี่ร้อยแล้ว <laughs> ถึง 3,000 ไหมเนี่ยเฮ้ยกระสุนยังไม่ใส่เติมกระสุนก่อนเราต้องยิงได้4ตัวป่ะ บอทไม่รู้ฮะรู้แต่ว่าคนยิงมีโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้หัวครับเรียบร้อยเป็นไงสวยป่ะก็ผมหล่อไง ผมนี่วิ่งไปซ้ำเลยฮะผมจะซ้ำแบบ ให้เกียรติผู้เล่นเนี่ย นะฮะให้เกียรติผู้เล่นเฮ้ยฟอร์ซ่าเฮ้ย ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาไกลฝั่งนู้นมาไกล พันยาก่อนเลยครับ หรือเปล่าวะอ้าว ฟังไอวอลก่อน นี่ผมแบบ ตั้ง5เลยฮะฟอร์ซ่าเนี่ยยิงไกลแน่นอน ดูฮะดูฮะดูฮะ ปืนระดับ pro player ต้องแบบ ยิงลมคมกริบฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ๋อไม่ใช่ทีมเรา เป็นไงกันเนี่ย ผมว่าต้องจัดแล้วแหละ ตอนนี้เหลือ2 ต่อ 2ครับ เพื่อทำเกมให้ยาวเราจะไปบวกข้างล่างเลยเราน่าจะไม่ตายแน่นอนนะ องศาตามมาแล้วฮะ ตามมาแล้วฮะ4 ต่อ 4ฮะ ไอวอลเราน่าจะมีฮะมีอ้าวไอวอลหมด ให้ลูกเดียวเหรอครับโอ้โห หัวครับเมื่อกี้ สวยเหลืออีกตัวเดียวฮะ เฮ้ย เหลือผมกับเขาแล้ว ผมกับเขาแล้วผมกับเขาแล้ว ผมกับเขาแล้ว จบกันดีกว่าเนี่ย ผมช่วยองศาได้ฮะต้องชวนองศามาเล่นแหละครับรับรองคู่ขากันดีแน่นอนฮะมาดูสกอร์ตอนจบกันนะครับทุกคนเอาละฮะสกอร์ตอนจบผมทำได้ damage 2,200ฮะ ยังไม่จบครับต้องเหลืออีก1,000ฮะผมต้องทำให้ได้ฮะ1,000 kill ไป8โอเคสวยผมจะลองชวนเขาดูฮะเขาจะเล่นไหม องศาเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเล่นไหมฮะผมจะลองชวนดู อ้าว เขาไม่มาครับผมสงสัยผมต้องทำคนเดียวต่อละ องศาไม่เล่นนะฮะ โอเคครับองศาไม่เล่นนะฮะ เราจะไปทำภารกิจต่อฮะ เมื่อกี้ได้ 2,400 เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ ตานี้ผมต้องได้แน่นอนเลย 3,000 คิวคนเดียวเลย
เอ้าเฮ้ย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
วาร์ปได้เอ้า
Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะก็
เฮ้ย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะก็รอติดตามคลิปต่อไปนะฮะ
เอ้า เอ้า
ผมจะทำภารกิจต่อนะฮะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ตามก็อย่าลืม
เฮ้ยหัวพอดีครับหัวพอดี
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ รักนะทุกคนเนี่ยคิดถึงเสมอนะครับทุกคน
เราก็ ใส่หัวไปเลยฮะเรียบร้อยฮะล้มไปหนึ่งครับ สวยครับผมยิงเขาล้มฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้หัวครับเรียบร้อยเป็นไงสวยปะองศาตามมาแล้วฮะ ตามมาแล้วฮะ4 ต่อ 4ฮะ ไอวอลเราน่าจะมีฮะมีอ้าวไอวอลหมด ให้ลูกเดียวเหรอครับโอ้โห หัวครับเมื่อกี้ สวยเหลืออีกตัวเหลือผมกับเขาแล้ว ผมกับเขาแล้วผมกับเขาแล้ว ผมกับเขาแล้ว จบกันดีกว่าเนี่ย